โอ้ยเกือบเอสค่ะลูกนี้ตีแก้ข้ามมา ยกมาหัวเสาฉีกมายังไงกลับไปได้ค่ะทีมไทย ปามาลูกนี้โอ้โหยังอยู่ค่ะ ตีแก้ไปก่อนนะคะ เอาค่ะคาซักจากสามเมตร ลงค่ะลงเต็มๆมาลูกนี้ แต่แก้ไขข้ามมานะคะ คาซักหยอดคืนเอาค่ะเรารองได้ จากแดนหลังโอ้โหซัดเลยค่ะ เดอเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามนะคะ ขอเวลานอกแล้วค่ะทีมไทย แต้มของคาซักเริ่มไหลอะค่ะ โอ้ยเนี่ยค่ะบอลแรกยังไม่ดีค่ะ เอาโอกาสมาแล้วนะคะ ค่ะสักได้ตีติดบล็อกแล้ว งานออกมาได้แตะไปก่อนค่ะบอลสาม บอลสั้นสวนคืนค่ะนี่ค่ะ โอ้ เอา ยกมาลูกนี้ได้ตีมาติดบล็อกโอ้โหเราจับบล็อกได้อีกค่ะ โอ้โห ฉีกลูกนี้ ได้ตีสวนคืนค่ะทิตยา ของกนกเสิร์ฟ บอลสั้นแตะหยอดเก็บได้ค่ะ ยกมาโค้งหลังเราตีเข้าใน เก็บได้เหมือนกันนะคะ โยนโด่งๆมาก่อนค่ะคราวนี้ ยกมาอีกที ตีติดบล็อกยังอยู่ที่คาซักค่ะโอ้แล้วเขาตีแค่มาแล้วโอ้ยเราดึงไม่อยู่ตามไม่ทันด้วยค่ะ ซัดมา ตีติดบล็อกแล้วออกข้างค่ะ สิบห้าต่อเก้านะคะตอนนี้ บอลสั้นไม่ถนัดติดบล็อก เปลี่ยนมาครัวเสาตีแชมป์เรารองไม่ทันค่ะ สุภาวเดียวตีไม่ข้ามนะคะ บอลแรกเอาไม่เข้านะคะ มาสวยแล้วค่ะคราวนี้เราโอ้ยสูงไปหน่อยต้องแก้ก่อนนะคะ ซัดมายังดึงไว้ได้ค่ะ สามเมตรเอาเอาคืนได้แล้วค่ะ โอ้โหลูกนี้ต้องแก้ข้ามมาไทยค่ะ ไอตีสวนคืนค่ะโอ้โหแล้วโดนบล็อกเขา โอ้โหบอลแรกเราไม่เข้านี่ค่ะเสิร์ฟจี้สายทางที่ คราวนี้ไม่เข้าค่ะบอลเสิร์ฟ
Substitution by Thailand, number one.
ค่ะเสิร์ฟมาจังหวะลงมา เป็นอะไรหรือเปล่าคะ สักครู่นะคะ โอ้โห โอ้โห เอ่อ อืม ตัวโดนก่อนนะคะคาซัก เนี่ยค่ะ โอ้โหคราวนี้ตีประคองแก้มาเก็บได้ ขงหลามสวนเลยนะค่ะ เสิร์ฟมา เอาเปิดได้ค่ะแต่ย้อนมาข้างหลังเรารองไว้ทันนะคะ ตีสวนคือมาติดบล็อกอ้าวยังเหนียวค่ะเราเก็บได้ข้างหลังมีคนลองแล้วซ้ำมาอีกที โอ้ลูกนี้ น่าจะโดนเสาอากาศค่ะ ตีลูกนี้อ้าวยังพลิกตะข่ายลงค่ะตีของทาง วิสรุตาค่ะ หน่อยค่ะวิสรุตา เป็นแต้มของคาซัคสถานนะคะสิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด โอ้บอลแรกไม่เข้าค่ะนี้ โอ้ ยาวไปค่ะลูกนี้หลุดอืม มาลึกแล้ว บอล บอลมันมาสูงจะเข้าตะข่ายพยายามแก้นะคะ มาที่ค่ะเสิร์ฟของอัธริกา ตีแก้ไปก่อนนะคะคราวนี้ บอลสั้นโอ้สวนคือได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะศศิธร เสิร์ฟของณัฐริกานะคะ ปัดข้ามเลยค่ะ <laughs> ขอบ้างค่ะ โอ้มาลึกค่ะ ยังอยู่ในกรอบอยู่ตีสวนคือลูกนี้ยังเหนียวค่ะซัดเก็บได้ ซัดมาแล้ว ออกค่ะ โอ้บินหลุดออกข้างไปค่ะแล้ว